อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังครับ เพิ่งได้เห็นวันนี้กินนมเนี่ย ละคุณ เพิ่งเห็นวันนี้ใช่ไหม ให้ลูกกินนมอ่ะ ทุกวันไม่เห็นเลย ไอ้อ้วนก็มานอนด้วยเนี่ย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนกินนมไหมอ่ะ นมแม่ไหมอ่ะ ไอ้อ้วนมันโตเป็นควายแล้ว มันกินนมแล้วเนี่ย ไหน ดูหน้าหน่อย ไหน มันโตเป็นควายแล้ว ไม่กินนมแล้วเนี่ย นะ เนี่ย โตเป็นควายแล้ว ไม่กินนมแล้วเนี่ย โน่น โน่น โอ้ นี่จะมาอ้อนแม่อีก เนี่ย ตัวเท่ากันเลยเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นแม่ อันนี้เป็นลูก เป็นลูก อันนี้เป็นลูก ตัวใหญ่กว่าแม่แล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้แม่ เนี่ย เนี่ย ลูกชาย ลูกชายคนโตเนี่ย อันนี้ลูกชายคนโตใช่ไหม ตัวใหญ่กว่าแม่แล้วเนี่ย ไม่กินนักอ่ะ กินนักอ่ะ ชื่ออ้วนครับเนี่ย นี่ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย สองคน สองตัวเนี่ย ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยเนี่ย เนี่ย หัวเหมือนกันนะ หัวเหมือนกันเลย เนี่ย ขาวเหมือนกันเด๊ะ เนี่ย เนี่ย มันต่างกันตรงนี้นิดเดียวเนี่ย อันนี้ดำ อันนี้ดำเยอะกว่า อันนี้ดำน้อยกว่านะ นิดเดียวนั่นนะ เนี่ย แม่มันให้กินนมนะ เพิ่งเห็นวันนี้แหละ จับให้กินนมเนี่ย ทุกวันไม่เห็นเลยเนาะ โอเค แค่นี้แหละครับ มาให้ดูวันละนิดวันละหน่อยนะครับผม กินนม กินนม อ้วน หันหน้ามานี่หน่อย อ้วน หันหน้ามานี่ เออ นั่นแหละ โอ้ เก่งมาก